บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง พระคุณพระเจ้าที่มีเพียงพอ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สองถึงสิบ นะครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สองถึงสิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าพเจ้าได้รู้จักชายคนหนึ่งผู้เลื่อมใสในพระคริสต์สิบสี่ปีมาแล้ว เขาถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่สาม แต่จะไปทั้งกายหรือไปโดยไม่มีกายข้าพเจ้าไม่รู้พระเจ้าทรงทราบ ข้าพเจ้าทราบ แต่จะไปทั้งกายหรือไม่มีกายข้าพเจ้าไม่รู้พระเจ้าทรงทราบ ว่าคนนั้นถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษม และได้ยินวาจาซึ่งจะพูดเป็นคำไม่ได้ และมนุษย์จะออกเสียงก็ต้องห้าม สำหรับชายคนนั้นข้าพเจ้าอวดได้ แต่สำหรับตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าจะไม่อวดเลย นอกจากจะอวดถึงเรื่องการอ่อนแอของข้าพเจ้า เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าอยากจะอวดข้าพเจ้าก็ไม่ใช่คนเขลา เพราะข้าพเจ้าพูดตามความจริง แต่ข้าพเจ้าระงับไว้ ก็เพราะเกรงว่าบางคนจะยกข้าพเจ้าเกินกว่าที่เขาได้รู้จากการเห็นและฟังข้าพเจ้า และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวจนเกินไป เนื่องจากที่ได้เห็นการสำแดงมากมายนั้น ก็ทรงให้มีหนามใหญ่ในเนื้อของข้าพเจ้า หนามนั้นเป็นทูตของซาตานคอยทุบตีข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป เรื่องหนามใหญ่นั้นข้าพเจ้าวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้ง เพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า เหตุฉะนั้นเพราะเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า ในการประทุษร้ายต่างๆในความยากลำบาก ในการถูกข่มเหง ในความอับจน เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะแข็งแรงมากเมื่อนั้น คุณผู้ฟังครับ เมื่อเปาโลพูดถึงสวรรค์ชั้นที่สาม ท่านหมายถึงเมืองบรมสุขเกษม ซึ่งเป็นพระราชอาณาจักรที่พระเจ้าประทับอยู่ ขณะที่ท่านเล่าถึงนิมิตเกี่ยวกับสวรรค์ที่ท่านได้ยิน ซึ่งจะพูดเป็นคำไม่ได้ ท่านหันเหความสนใจออกไปจากตัวเองด้วยการกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้รู้จักชายคนหนึ่ง อัครทูตท่านนี้รู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งที่ได้เห็นสิ่งน่าอัศจรรย์ใจเช่นนี้ แต่ท่านก็เสี่ยงที่จะภาคภูมิใจในประสบการณ์ของตนเกินไป จุดประสงค์ของหนามใหญ่ในเนื้อของท่านก็คือเพื่อทำให้เปาโลพึ่งพาพระเจ้าด้วยใจถ่อมนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อเราต้องเผชิญกับการทดลองต่างๆนั้น เราก็มั่นใจได้เช่นกันว่าพระเจ้าจะประทานพระคุณที่เพียงพอให้แก่เรา คุณผู้ฟังครับ แมรี่ แฟลนเนอรี่ โอคอนเนอร์ นี่คือชื่อโดยกำเนิด นะครับแต่เธอก็เป็นที่รู้จักดีในชื่อแฟลนเนอรี่ โอคอนเนอร์หนึ่งในนักเขียนที่มีชื่อเสียงทางตอนใต้ของอเมริกา เรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยการทนทุกข์และพระคุณ เมื่อเธออายุได้สิบห้าปีพ่อที่เธอรักก็เสียชีวิตด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง นะครับโอคอนเนอร์ที่ใจสลายจึงทุ่มเทในการเขียนนวนิยายเรื่องแรก ต่อมาไม่นานเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่ไม่มีทางรักษา ซึ่งคลาดชีวิตเธอไปเมื่ออายุ สามสิบเก้า ปี และงานเขียนของเธอสะท้อนถึงความเจ็บปวดทางร่างกายและก็จิตใจ นะครับอลิส แม็กเดอร์มอส ซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายได้กล่าวว่าฉันคิดว่าความเจ็บป่วยทำให้เธอเป็นนักเขียนอย่างที่เธอเป็น คุณผู้ฟังครับ เราไม่รู้ว่าหนามใหญ่ของอัครทูตเปาโลคืออะไรกันแน่ ถึงแม้ว่าหลายคนจะเสนอข้อสรุปจากการคาดคะเน แต่เราก็รู้จักเปาโลซึ่งท่านได้กล่าวว่าข้าพเจ้าวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้งเพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้า นะครับเรายังรู้อีกว่าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต และก็เรื่องนี้ก็ทำให้เปาโลถ่อมใจและเห็นว่าสิ่งนี้ทำให้ท่านไม่ยกตัวเกินไป นะครับหนามใหญ่ของเปาโลก่อตัวขึ้นและทำให้ท่านเป็นอัครทูตอย่างที่ท่านเป็น แต่หนามนั้นก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่ามันมาพร้อมกับพระคุณที่เพียงพอและฤทธิเดชอันเต็มขนาดของพระเจ้านะครับเพื่ออัครทูตที่ทุกข์ทรมานคนนี้จะประกาศว่า ข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะแข็งแรงมากเมื่อนั้น คุณผู้ฟังครับ หนามใหญ่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ล้วนช่วยสร้างเราขึ้นมันทำให้เราเป็นเรา แต่หนามนั้นก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นดังที่เปาโล หรือว่าแฟลนเนอรี่รวมไปถึงคนอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนได้เป็นพยานมาในตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอสำหรับเราเสมอ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คำว่าหนามใหญ่ในชีวิตของคุณคืออะไร และ คุณจะยอมให้พระคุณและพระกำลังของพระเจ้ามีเพียงพอสำหรับคุณในวันนี้ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า พระคุณของพระองค์นั้นมีเพียงพอสำหรับข้าพระองค์แล้ว ขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจะหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
วันที่ความผิดพลั้งสร้างรอยบาดแผล ในใจ วันที่ต้องพ่ายแพ้ไม่มีใครให้ อภัย ให้พระองค์เข้ามาเยียวยาปัญหา ที่ทุกข์ใจโดยบาดแผลพระองค์รักษาฉันให้หาย บนกางเขนที่พระองค์ทรงยอมพลี พระชน ทำให้คนอย่างฉันได้มีชีวิต ขึ้นใหม่ เชื่อพระ องค์ผู้เดียวและจะไม่หัน ไปทางใดจากวันนี้จะยึดพระองค์ตลอดไป พระเจ้าเป็นกำลังให้ฉันได้เดินก้าวต่อ พระคุณพระองค์เพียงพอในรักพระเยซูคริสต์ แม้ฉันสมควรตายแต่พระองค์ให้ชีวิตใหม่ ล้างเอาความกลัวและอายด้วยความรักพระคุณ พระองค์ บนกางเขนที่พระองค์ทรงยอมพลี พระชน ทำให้คนอย่างฉันได้มีชีวิต ขึ้นใหม่ เชื่อพระองค์ผู้เดียวและจะไม่หัน ไปทางใดจากวันนี้จะยึดพระองค์ตลอดไป พระเจ้าเป็นกำลังให้ฉันได้เดินก้าวต่อ พระคุณพระองค์เพียงพอในรักพระเยซูคริสต์ แม้ฉันสมควรตายแต่พระองค์ให้ชีวิตใหม่ ล้างเอาความกลัวและอายด้วยความรักพระคุณ พระองค์ พระเจ้าเป็นกำลังให้ฉันได้เดินก้าวต่อ พระคุณพระองค์เพียงพอในรักพระเยซูคริสต์ แม้ฉันสมควรตายแต่พระองค์ให้ชีวิตใหม่ ล้างเอาความกลัวและอายด้วยความรักพระคุณ พระองค์ฉันได้มีชีวิตใหม่ในความรักพระคุณ พระองค์